สวัสดียามเช้านะครับ ก็หลังจากที่ทาง director ของ โดมินิกันนะครับ ได้ทักมาให้เราได้ช่วยเหลือในเรื่องของชุดประจำชาตินะครับ วันนี้เราก็ ลงมือแล้วก็ ทำรายละเอียดชุดนะครับผมบางส่วน เดี๋ยวเรามาชมกันว่า มันจะออกมาสวยขนาดไหนแล้วก็ บ่งบอกถึงความเป็นประเทศของเขา แล้วก็ใส่ความเป็นเราเข้าไปนะครับ นี้
ก็ระหว่างรอน้องๆตกแต่งประดับเพชรแล้วก็พวกอะไรในตัวชุดนะครับผมแล้วก็มันมีบางอย่างที่จะบอกว่าเรา ไม่ได้ซื้อและเป็นส่วนสำคัญมากเลยในการทำชุดนะครับผมนั่นก็คือส่วนเป็นที่จับ เป็นเหมือนข้อต่อท่อครับสำหรับไว้เป็นด้ามจับของตัว prop ที่เราทำนั่นแหละตอนนี้คือแบบไม่รู้ว่าร้านจะปิดหรือยังเพราะว่าร้านก่อสร้างในกรุงเทพชอบปิดเร็วเลยนั้นเราจะไปตามหานะครับผมแล้วก็คือจริงๆวันนี้2 ทุ่มนัดกับตัวน้องนางงาม ชื่อว่าสเตฟานีเนาะใช่ใช่ใช่น้องนางชื่อสเตฟานีนัดกัน fitting ชุดเนี้ยครับประมาณ2 ทุ่มที่โรงแรม Golden Tulip ตรงโรงพยาบาลพระราม 9ตอนนี้ก็5 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเสร็จไหมแต่ว่าเสร็จแล้วมันเหลือแค่นิดเดียวโอเคพบกันครับร่วมลุ้นไปด้วยกัน เป็นยังไงครับทันไหมเอ่ย
ก็ว่าพร้อมใช้ครับ
พร้อมใช้นะครับ คือเสร็จแล้วแต่ก็คือจะต้องแบบว่ามีการตกแต่งให้มันเกิดความแบบว่าสวยงามมากขึ้นนี่นะครับ เรามีนัดกัน2 ทุ่มเนาะตอนนี้ก็5 โมงครึ่งแล้ว ทางฝ่ายนั้นก็คือลุมติดเพชรใหญ่เลยอ่ะเรามาลุ้นกันว่าจะเสร็จทันไหมสู้ๆทุกคน Fighting ครับ
Wow.
Thank you. It's so beautiful. Wow.
And this. Eso es grandísimo. Eso va
Oh my God. How did you guys do it so quickly? ทำเสร็จไวมาก
Oh wow, beautiful. Top five.
Okay. Thank you.
Yeah, let's go.
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับในเรื่องของ การทำชุดประจำชาติที่เรารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของ น้ำใจของคนไทยเนาะที่เราจะ ช่วยเหลือ
ต้องรีบ อย่ามือพัง ว้าว Dominican Republic. Wow, it's so beautiful.
แทนคอ ชบา
Dominican Republic.
Flower, Dominican flower.
เนี่ย
Valladolid. Valladolid. It's two names. It depends on which side of the Dominican Republic. Where I'm from, it's called Valladolid.
In Thai say
This flower that I have here, it's called La Flor de Valladolid.
Hi. Mm.
Dominican Republic.
Dominican Republic. Wow, so beautiful.
Go.
Miss Grand Dominican Republic.
เออโอเค good go back ก็คือ
Republic. Inspired by national flowers, La Cayena, which in turn symbolizes abundance, well-being, and joy. The merengue that runs through skin with its own colors that star flag. The red represents the bloodshed by liberators. The blue expresses that God protects the Dominican nation. And the white cross is the symbol of the struggle of liberators to bequeath a free homeland. Miss Grand Dominican Republic.